ถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของHOONINSIDEเองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับถือว่ามีหุ้น หลายๆตัวมีความโดดเด่นน่าสนใจในว่ามี4หุ้นสวิงก็คือตัวแรกนั่นคือตัวของปตท.สผ.นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่187 บาทเพิ่มขึ้น5บาท50 สตางค์คิดเป็น 3.03% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่2นะปูนใหญ่หรือ SCC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่337 บาทเพิ่มขึ้น13 บาทคิดเป็น 4.01% ส่วนสุดสวิงตัวที่3นะเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่604 บาทเพิ่มขึ้น24 บาทคิดเป็น 4.14% ส่วนสุดสวิงตัวที่4นะครับ SCG นะครับ Packaging นะครับหรือว่า SCGP วันนี้ราคาหุ้นปิดที่53บาท50 สตางค์เพิ่มขึ้น1บาท50 สตางค์คิดเป็น 2.88% นะครับนี่คือ4หุ้นสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนแบบว่าอยากจะเข้าไปเล่นเข้าไปลุยนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการซื้อขาย4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้